แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่า
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินเพราะว่าในบริเวณรอบบ้านคุณหรือตอนนี้ทั่วประเทศของเรานะครับ
อืม
สถานการณ์ของโควิดยังไม่ดีขึ้น
อืม
เราย้ำเสมอเลยนะครับในทุกๆอาทิตย์นะฮะว่า วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนิดนึง
ค่ะ
นะฮะเพราะเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นในงานวิจัยหนึ่งนะครับใน Finger Root Powder
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างครับพี่ฝน
เรื่องของกระชายขาวค่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยวันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนิดนึง
ครับ
กระชายขาวนะคะเขาให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่ป่วยทานได้เลยค่ะแต่ว่าวิธีทานสิเขาบอกว่าต้องทานอย่างนี้นะคะต้มแล้วทานก็ได้ดื่มไปได้เลยทุกวันส่วนถ้าเป็นแบบเม็ดนะคะให้ทาน2แคปซูลต่อ1วันค่ะแล้วก็ทานระยะยาว2เดือน
ครับผม
หลังจากนั้น2เดือนปุ๊บแล้วคุณต้องหยุดทานอีก1เดือนนะคะอันนี้เป็นวิธีทาน
ครับผม
ส่วนข้อห้ามมีอยู่เหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าคุณป่วยเป็นโรคตับหรือว่าทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อันนี้ไม่แนะนำให้ทานนะคะ
ครับ ถูกต้องครับและผมต้องขอย้ำอีกสักรอบนะว่ากระชายขาวกับฟ้าทลายโจรไม่ควรนำมาทานผสมกันนะครับเพราะว่าฤทธิ์แตกต่างกัน
อา อืม
กระชายขาวเนี่ยนะครับจะช่วยเรื่องของการป้องกันโรค
อืม
แต่ถ้าฟ้าทลายโจรจะช่วยเรื่องของการรักษาโรคนะครับดังนั้นนะฮะวิธีการทานฟ้าทลายโจรเนี่ยจะช่วยเรื่องของการยับยั้งการแบ่งเซลล์ของไวรัส
อื ม
รวมถึงลดอัตราการอักเสบของปอดหรือว่ากล้ามเนื้อของเรานี่แหละวิธีการทานนะครับก็คือแบ่งเป็น3มื้อครับเช้ากลางวันเย็นไม่ควรทานเกิน5วันติดต่อกันนะครับส่งผลต่อตับเราได้
ค่ะ อืม อา
และข้อแม้ในการทานนะฮะสำหรับใครที่ทานยาลดภูมิ
อา
หรือลดความดัน
ค่ะ
หรือเป็นโรคตับโรคไตไม่แนะนำให้ทานเลยครับ
แต่อันนี้ฟ้าทะลายโจรบอกไว้ก่อนเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไม่สบายเล็กน้อยอันนี้ทานได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะต้องไปหาคุณหมอนะคะ
ถูกต้องแล้วครับตอนนี้นะครับคุณแพมมารอเราแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอ้โหนึกว่าป๊อปปี้จะไม่ส่งมาทางนี้ซะแล้วนะคะวันนี้แต่โอ้โหต้องบอกเลยเห็นแบบนี้นะปกติเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแต่วันนี้เราแจกของใหม่ค่ะเป็นเตาอบไอน้ำไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะโอ้โหสุดกิ๊บเก๋มากภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าดูเขาเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้นะแต่ดูข้างในสิคะคือแบบดีงามมากใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้จากสมาร์ทโฮมนะคะรีบส่งชื่อ เข้ามาในรายการของเราได้เลยนะคะแค่เดือนละครั้งโอ้โหลุ้นรับของดีๆแบบนี้ทุกวันเลยค่ะแล้ววันนี้ป๊อปปี้กับพี่น้ำฝนจะพาทุกท่านไปกินอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
จ้าก่อนจะมาเฉลยค่ะว่าจะพาไปกินอะไรต้องถามป๊อปปี้ก่อน
ครับ
รู้จักไดฟุกุไหมคะ
โอ้โหรู้จักอยู่แล้วเป็นซังกุงของประเทศญี่ปุ่น
ไม่ใช่ละอันนั้นไม่รู้จัก
ไม่แล้วไม่ใช่นะพี่หญิงโอ้โห
พี่หญิงขำเลย
ขำเลย
ไดฟุกุเนี่ยคือขนมที่มันนุ่มๆและด้านในมีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆอยู่ในนั้นเดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกันค่ะกับพี่หญิงนะคะจากร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Kachihime ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
พี่หญิงเล่าให้ป๊อปปี้ฟังหน่อยค่ะว่าไดฟุกุของเรามันเป็นยังไง
ะ จริงๆไดฟุกุอะค่ะมันจะเป็นขนมที่ทานตามเทศกาลของคนญี่ปุ่น
อ๋
อืม
จ้ะ
อ
จริงๆคือเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็น เวลาขึ้นปีใหม่ใช่ๆมันเหมือนกับพรอันยิ่งใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือน
เวลามีงานดีๆ อ๋อ
อ๋อ
มอบให้กันอย่างเงี้ยค่ะ
ถือเป็นขนมของเจ้าหญิงหรือเปล่าครับ
ใช
ใช่ไหม่ฮะแต่นี่ผมรู้ผมแกล้งไม่รู้เฉย
ใช่จริงๆ คาชิฮิเมะจริงๆ <chuckles> คาชิแปลว่าขนมอะค่ะฮิเมะก็คือเจ้าหญิง
<laughs> อ
ๆอ
อ่
าก็เลย
ืม
า
มาเป็นชื่อร้านแล้วของเรามันโดดเด่นแตกต่างจากร้านอื่นยังไงคะพี่หญิง
ใช่ค่ะ ของหญิงจะทำสดใหม่ทุกวัน
ครับ
อืม
ค่ะใช้สตรอเบอรี่สดไม่ได้ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง
โอ้โฮแล้วเห็นข้างหน้าคือ
อ๋อ
ใช่
ลูกคือแบบใหญ่
พี่หญิงงั้นผมถามเลยสิถ้าพี่ใช้แบบสดอะแล้วมันจะเป็นไปได้ไงที่ทั้งปีเนี่ยมันจะได้ตามฤดูกาลของมัน
ใช่ อือฮึ เราจะใช้เปลี่ยนพันธุ์กันไปเรื่อยๆเป็นของ
เออ อ
อ๋อ
ไทยืของอเมริกาของออสเตรเลียวนกันไปเรื่อยๆใช่
ม แล้วแต่ฤดูกาล
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังสามารถคุมรสชาติให้เหมือนเดิมได้เหรอฮะ
ได้ได้
โอ้สุดยอด
ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบของไทยมากกว่า
เหรอคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ของไทยรสชาติเป็นยังไงคะพี่
มันจะละมุนกว่าแล้วมันสดกว่าเพราะว่า
อ๋อ
ระยะเวลาที่จะต้องส่งสตรอเบอรี่เข้ามาบางทีของนอกอาจจะฉ่ำกว่า
อ๋
ค่ะ
ใช่ของไทย
อเออ
จะดีที่สุด
จริงๆของไทยเราก็ดีไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกัน
<chuckles>
ถูก
เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องแล้วมีกี่ไส้ครับไดฟูกุเนี่ย
อืม
มีถ้าเป็นสตรอเบอรี่มีชาเขียวกับถั่วแดงค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีรสเป็นตัวธรรมดาก็จะมี 6ไส้
อืม เหรอคะ
ตัวข้างหน้า
อืมข้างหน้าแบบนี้เนาะ
มีอะไรบ้างคะ6 ไส้ข้างหน้า
ใช่ค่ะมีงาดำชาเขียวถั่วแดงเผือกพุทราจีนถั่วเหลือง
โอ
เออ๊
ยบอกเลยคุณผู้ชมค่ะฝนเป็น
ค่ะ
ลูกค้าประจำของร้านนี้ <laughs> ชอบทานไดฟูกุมากแล้วที่ร้านเขาจะแบบนุ่มแล้วก็แบบสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไส้ก็ไม่หวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะคัดไซส์
วันนี้ ครับผมคือวันนี้เห็นเอาไดฟูกุมาแต่ว่าเอาลูกมะพร้าวมาทำไมครับ วันนี้คือมีอะไรฮะเมนูใหม่แล้วฮะ
<laughs> เออยังไงคะ
คือของเราจะเป็น Kachihime ใช่ไหมคะแล้วตอนเนี้ยมันโดนผลกระทบ
ค่ะ อื
เออ
อืม
ม
เราก็เลยแตกลายมาเป็นพุดดิ้ง
ครับผมนี่
ค่ะ
มีพุดดิ้งอะไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมี4รสชาตินะคะมีนมสตรอเบอรี่มีมะพร้าวมีทุเรียนแล้วก็มีมัน
ใช่
อุ๊ยทุเรียนเอาทุเรียนมาให้พี่ชิม
ม่วง
ไหนอันนี้ทุเรียนหรือเปล่าครับ
หน่อยสิ
ใช่ค่ะเป็นทุเรียนสดนะคะ
อ่ะพี่ฝนเปิดได้ไหม
ขอบคุณค่ะได้มา
<chuckles>
ลองดู
เอาหลอดมาหน่อยอันนี้เป็น
เอาช้อนค่ะ
ใช้ช้อนหรือหลอดฮะ
ด้าน
ช้อนค่ะช้อน
ช้อนเหรอคะ
อ่ะให้พี่
แหม
ค่ะช้อน
ฝนหยิบเองได้เลยนะ
นี่ตั้งใจจะดูดเลยคิดดู
<chuckles>
<laughs> อยากทานจัดนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะคะคุณผู้ชม่
ใช
ระหว่างนี้นะครับแล้วอีกรสชาติหนึ่งผมก็จะทำการลองด้วยเนาะมันคือรสอะไรนะครับอันนี้
ค่ะ มันม่วงค่ะ
มันม่วงเหรอ
จ้ะ
โหผมว่าใครเป็นแฟนคลับมันม่วงกับทุเรียนนะห้ามพลาดเลยนะ
อืม เดี๋ยว ขอกินอีก
เนาะ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย จะบอกว่าช้อนเดียวไม่พอคือนี่แค่ชิมนะแต่
อ้าว
<laughs> ใช
ปกติคือแบบว่าชิมนิดนึงก็จะรู้แล้วแต่อันเนี้ยคุณผู้ชมค่ะมันเป็นพุดดิ้งทุเรียนที่แบบได้เนื้อทุเรียนจริงๆ
่ ใช่ใช่ค่ะเพราะเราใช้เนื้อทุเรียนสด
ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่กินนะคุณ
มาเป็นลูก
มาทั้งทุเรียนเลย
พี่ฝนเอาไว้ห่างๆผมดีละ
อร่อยมาก
ผมกลัวทุเรียน
ตายป๊อปปี้เสียใจด้วยฉันเหมาทุเรียนเลยจ้ะถ้างั้น
ของอร่อยนะคะเนี่ย
แต่ผมต้องพูดตรงๆนะมันม่วงของคุณไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งเดียวที่ผมโกรธคือ
อืม
ร้านคุณให้ช้อนเล็กไปหน่อยนึง นะฮะพี่หญิงผมตักมาเนี่ยคือมันมีเนื้อของมันม่วงมาด้วยแล้ว
เออ
ค่ะ
ความหวานมันเป็นหวานแบบธรรมชาติ
ค่ะ
อ่า
ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพุดดิ้งแบบเนี้ยมีคุณค่าและความอร่อย
ค่ะ
ลงตัวมากครับ
อือฮะ
เนาะ
จ้ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
อันนี้เป็นขนาดเหรอคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นตัวนมสด
นมสด
อืม
ใช่อิจิ Fresh Milk
ด้านล่างเป็น
เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะด้านบนก็จะเป็นตัวเนื้อสตรอเบอรี่สด
โอ้ ฮะมี3 ชั้นนะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแค่2ชั้น
ค่ะ
โอ้ยน่าทานมากเลย้อ่ะป๊อปปี้คะอันนี้ต้องเอาหลอดแล้วค่ะ
โอ้ตายแล วนะ
หลอดค่ะอันนี้หลอด
เชิญเลยครับ
หลอดค่ะ
ค่ะ
พี่ฝนครับมีซองเก็บให้ด้วย
แล้วตัวน้ำมะพร้าวนี่ยังไงคะพี่หญิงคะ
น้ำมะพร้าวเป็นยังไงครับนี่
ค่ะน้ำมะพร้าวจะเป็นน้ำมะพร้าวสดบ้านแพ้ว
อ๋ออันนี้คือเป็นธุรกิจของคุณเพื่อน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคือเราทำร่วมกัน
ใช่ไหมครับ อืมนี่
โดนทั้งคู่โดนผลกระทบหมด
อันนี้ผมเข้าใจเลยนะเพราะว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเก่าแล้วก็มา collab กัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะฮะจึงเกิดมาเป็นพุดดิ้งแบบนี้แล้วก็
คือเขา มีวัตถุดิบเรามีฝีมือก็เลยจับรวมกัน <laughs>
นะครับหูระหว่างนี้นะภาพจับที่พี่ฝนทานเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ฝน
พี่ฝนต้องเขย่าก่อน
ต้องเขย่าเหรอคะ
ใช่
นี่
มันจะได้รส
เดี๋ยวจะบอกว่าไม่เขย่ายังอร่อยแล้วเลยค่ะ
<laughs>
อร่อยอะอยากรู้ว่าราคาแต่ละอย่างเท่าไหร่บ้างคะพี่หญิง
อ่า ตัวนมสดตัวนี้40 บาท
ค่ะ
นมสดที่พี่ฝนทานอย่างนี้ขวดหนึ่ง 40 บาท
ใช่ใช่
แล้วมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะและยังมีตัวเป็นเหมือนแยมอยู่ข้างล่างอีก
ใช่ค่ะ แยมใช่แยมเราก็กวนเองนะคะไม่ใช้แยม
โอ้โห ไม่ใช่แยมแบบนำ
สำเร็จรูป
โอ้
รูป
ยอร่อยอ่ะคุณผู้ชม
ใช่
แล้ว
สั่งนะ
ผมถามสิราคาไดฟูกุเนี่ยมันขายเป็นกล่องเป็นชิ้นยังไงบ้าง
ตัวสตรอเบอรี่สดอะค่ะชิ้นหนึ่งจะ35 บาทหนึ่งกล่องเราจะใส่10ชิ้นก็คือ350
เดี๋ยว 35 บาท
อ๋อ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่แพง
คือปกติอ่ะเป็นคนซื้อแต่พี่อาร์มจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นดิฉันจะไม่ค่อยรู้ราคา
อ๋อ ไม่เคยรู้ราคาเลย
จะบอกว่าเคยเจออย่างเงี้ยลูกเกือบ100นะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าสตรอเบอรี่มันใหญ่
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้35 บาทเท่านั้น
35 บาท
ใช่
โอ้ยดีมาก
อุ้ยราคาถูกมากแล้วตัวอื่นลูกเล็กลงมาล่ะครับ
จ้ะ ตัวธรรมดาจะ12 บาทค่ะหนึ่งกล่องก็120ค่ะส่วนใช่ตัวอิจิโกะนั่นคือ50
อ๋อก็10ชิ้นเหมือนกัน
บาท
อาจิโกะคือลูกใหญ่กว่าลูกไดฟูกุทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบใหญ่
อ๋อ
มันมีแบบขนาดกลางและใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพุดเดิ้ลนี่เท่าไหร่ฮะ
พุดดิ้งค่ะ
พุดดิ้ง
พุดดิ้งเนี่ยขวดละเท่าไหร่ฮะแบบนี้
<laughs> ค่ะก็จะเป็นจะมีทุเรียนที่เป็น70นอกนั้น55ค่ะ
อ๋อเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ทุเรียนมันก็ต้องแพงนิดนึงแต่ว่ารับรองว่าทานพุดดิ้งร้านพี่หญิงแล้วได้ทุเรียนเต็มๆ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่หญิงวันนี้ขอถามตรงๆเลย
จ้ะ
มีโปรโมชั่นไหมฮะมีไหม
มีจ้ะมีพิเศษแล้ว
เอาเลยงั้นบอกเลยฮะพิเศษเลย
ค่ะก็คือถ้าเป็นพุดดิ้งใช่ไหมคะเราก็จะให้10
ค่ะ
ขวดแถมหนึ่ง
อืม
10 แถม 1
จ้ะ ใช่สตรอเบอรี่ก็10แถมหนึ่งเหมือนกัน10
โอ
ครับ
กล่องแถ้มหนึ่งกล่องจัดเต็มค่ะทุกอย่าง10แถมหนึ่งหมด
ค่ะ ถ้าบอกว่าเป็นแฟนรายการแซ่บพาซ่าเท่านั้นเองทีนี้ขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ได้จ้ะ
เบอร์ติดต่อให้หน่อยฮะแล้วก่อนบอกเบอร์ติดต่อฮะราคาน้ำมะพร้าวเท่าไหร่ฮะเผื่อ
ศูนย์ จ้ะ
เออ
คนดูเขาอยากทราบด้วย
อ๋อ35 ค่ะใช
ขวดละ 35
่
35
อะ
ถ้าสนใจนำไปทำแบรนด์หรืออะไรก็ติดต่อได้เรามีราคาส่งให้
อ๋อด
ครับผมอ่ะ
จ้ะ
ี
เบอร์ติดต่อให้พวกเราหน่อยครับพี่หญิง
จะเป็น 0874553351 ค่ะแล้วก็ 090 ค่ะ 970 2067 ค่ะ
ค่ะโอ้คุณผู้ชม่ไปโทรไปเลยค่ะอุดหนุนกันเยอะๆตอนนี้ก็ส่งถึงบ้านเนาะ
นี
ส่งถึงบ้าน 2,000 บาทขึ้นไปส่งฟรี
อาไปซื้อกันเยอะๆรับรอง
โอเค
จ้ะ
ว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หญิงมากๆนะครับ
ะ ขอบคุณ
ได้ค่ะ
จากร้าน
นะค
ขอบคุณค่ะ
Kachihime นะครับ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
โอ้โห
ะ
ะ
และที่สำคัญนะครับช่วงหน้านะฮะเราจะแจกเตาอบไฟฟ้าแบบไอน้ำเป็นยังไงล่ะฮะพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บวันนี้ท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบกินไก่ทอดสไตล์เกาหลีเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะร้านซองเสบียง
อืม ค่ะ เดี๋ยวๆส่งเสบียงใช่ไหมคะน้อง
ใช่ๆส่งเสบียงแต่ภาษาอังกฤษอ่านว่าซองเสบียงนะคะแต่บอกเลยว่าร้านนี้คือทีเด็ดเลยคือไก่ทอดเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีให้เลือกหลากไซส์เลยนะไม่ว่าจะเป็นไซส์ S 159 บาท
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
ไซส์ M 239 บาทในชุดนี้มีไก่10ชิ้นนะแล้วก็ไซส์
อา
L นี่ไซส์ L ไม่ใช่ L นะ L นะคะ389 บาทในชุดเนี่ยมีไก่18ชิ้นคือเยอะมาก
อยากชิมพี่ขอฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มือก่อนนะจะได้ชิมได้เลย
ฉีดก่อนเลยนะคะต้องชิมเพราะว่าไก่เขากรอบแล้วทีเด็ดของเขายังไม่จบค่ะท่านผู้ชมของเขามีซอสให้เลือกถึง5รสชาติด้วยกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซอสกระเทียมหวานซอสครีมพริกเผาหอมเจียวนะคะมันจะหอมๆเลยหรือว่าใครที่ชอบแบบเผ็ดๆสั่งเลยค่ะซอสครีมซีฟู้ดซอสเผ็ดเกาหลีซอส
อื ม
spicy mayo
อื
ที่บอกมาทั้งหมดไม่เคยเห็นร้านไหนทำเลยร้านนี้ที่เดียวเท่านั้น
ม
ท่านผู้ชมที่แบบอยากกินนะตอนนี้สั่งได้เลยหรือว่าใครที่ชอบของทอดกินคู่กับไก่เนี่ย
ขอลองนิดหนึ่ง อื ม
ก็มีเฟรนช์ฟราย
อืม
นะคะมีเกี๊ยวซ่าทอดแบบสไตล์ญี่ปุ่นเกาหลีโอ้โหคือบอกเลยว่าสั่งครั้งเดียวไม่ได้นะกินแล้วติดใจต้องสั่งอีก
รับรองติดใจแน่นอนค่ะกรอบนอกนุ่มในแล้วมีรสชาติอยู่ตรงหนังไก่อยู่แล้วด้วย
อร่อยไหม เนี่ยบอกแล้วหรือเมนูข้าวเราก็มีไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่คาราเกะราคาชุดละ159
อืม
บาทเท่านั้นและที่สำคัญพิเศษเลยใครอยากสั่งวันนี้นะคะโปรของเราก็คือ339
ค่ะ
บาทส่งฟรีทั่วประเทศและแถมมันบดด้วย
อ๋อ อา
รีบโทรสั่งกันเลยนะคะ ขึ้นตรงหน้าจอแล้วเนาะตอนนี้รีบสั่งได้เลยมี Line แอด033
เบอร์นี่เลยอ๋อ มี LINE มี LINE
CNRHL สำหรับวันนี้แพมหมดหน้าที่แล้วเนาะพูดเร็วเหมือนแบบไฟฟ้าแบบโอ้โหตอนนี้ไอ้นี้แล้วเนาะวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีมากเลยค่ะ ป๊อปปี้รีบแจกเลยเดี๋ยวไม่ทัน
มาเลยจ้ะนี่นะฮะพูดเร็วเราก็ต้องเหวี่ยงเร็วเหมือนกันนะครับผมวันนี้จัดไปว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
จ้ะ
มาครับหนึ่งชื่อในวันนี้
มา วันนี้เป็นคุณจันเพ็ญนินศรีค่ะ
นี่
เดี๋ยวพี่โทรไปหาค่ะ
วันนี้นะครับวิธีการร่วมสนุกของเราก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code หรือแอดไลน์มาที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาครับชื่อจะอยู่ในกล่องนี้ครับเราจับได้ชื่อคุณโทรไปหาแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลย
ใช่
แล้ววันนี้นะเราเป็นเตาอบไอน้ำด้วย
ใช่
เปลี่ยนใหม่
จะบอกว่าเนี่ยพี่อาร์มอยากได้มากเงี้ยวเงี้ยวจะขอซื้ออยู่นั่นแหละ
พี่อาร์มส่งชื่อมาหรือยัง
พี่อาร์มส่งไม่ได้
อ๋อส่ง
ไม่มีสิทธิ์
<laughs> ต้องให้คุณภรรยาซื้อให้แล้วนะครับผม
จ้าแต่รับรองว่าถ้าคุณผู้ชมเอาไปนะเอาไปอุ่นครัวซองอ่ะมันก็จะแบบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่นะครับผมวันนี้นะถ้าเขาไม่รับสายนะเราต้อง
อุ้ย
ขอตัดสิทธิ์ไปวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเวลาของรายการวันนี้เราไม่ทันจริงๆ
ไม่ทันนะไม่รับว่ะน่าจะไม่ทันแน่เลย
ทันไหม โอ้ ไม่ทันนะครับ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
ขอแสดงความเสียใจกับคุณจันเพ็ญด้วย
ไม่เป็นไรพี่จันเพนขาเดี๋ยวยกยอดไปวันต่อไปแล้วกันนะคะ
พรุ่งนี้ นะครับผมวันนี้นะฮะเวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับพวกเราแซ่บพาซ่า
ค่ะ แซ่บพาซ่าสวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ
แซ่บ พลาซ่า